บทอ่านจากพระวรสารนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นพระเจ้าได้ส่งทูตสวรรค์คาเบรียล มายังเมืองหนึ่งในแคว้นกาลิลีชื่อนาซาเรต มาหาหญิงพรหมจารีคนหนึ่ง ที่ที่ได้มั่นกับชายคนหนึ่งชื่อโยเซฟ เป็นคนในเชื้อพระวงศ์ดาวิด หญิงพรหมจารีนั้นชื่อมารี ทูตสวรรค์เข้าบ้านมาหาหญิงพรหมจารีนั้น แล้วกล่าวว่า พระเป็นเจ้าทรงโปรดปรานเธอมาก จงยินดีเถิด พระเจ้าสถิตกับเธอ ฝ่ายมารีก็ตกใจเพราะคำของทูตสวรรค์ ถามตนเองว่า คำทักทายนั้นหมายความว่าอะไร แล้วทูตสวรรค์จึงกล่าวแก่เธอว่า มารี อย่ากลัวเลยเพราะเธอเป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน ฟังเถิดเธอจะตั้งครรภ์และบังเกิดบุตรชาย จงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซู บุตรนั้นจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ และจะได้รับชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้าสูงสุด พระผู้ทรงเป็นเจ้า จะประทานพระที่นั่งของดาวิด บรรพบุรุษของท่านให้แก่ท่าน และท่านจะครอบครองพงศ์พันธุ์ของยาโคบสืบไปเป็นนิจ พระอาณาจักรของท่าน จะไม่วัน รู้จักสิ้นสุดเลย มารีทูลตอบทูตสวรรค์ว่า เหตุการณ์นี้จะเป็นไปได้อย่างไร เพราะข้าพเจ้ายังเป็นพรหมจารีอยู่ ทูตสวรรค์จึงชี้แจงว่า พระจิตของพระเจ้า จะเสด็จลงมาเหนือเธอ และพระเดชานุภาพของพระผู้สูงสุดจะปกป้องเธอไว้ เหตุฉะนั้น บุตรที่จะเกิดมาจะเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์และเรียกว่าบุตรของพระเจ้า พึงรู้ไว้ด้วยว่านางเอลิซาเบธญาติของเธอ ทั้งทั้งที่ชรามากแล้ว ก็ยังตั้งครรภ์มีบุตรเป็นชายด้วย บัดนี้ นางนั้นที่คนเขาถือว่าเป็นหมันก็ตั้งครรภ์ได้หกเดือนแล้ว เพราะว่าไม่มีอะไรที่พระเป็นเจ้าจะทรงกระทำไม่ได้ มารีทูลตอบว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเป็นเจ้า ขอให้เป็นไปกับข้าพเจ้า ตามที่ท่านได้กล่าวไว้นั้นเถิด แล้วทูตสวรรค์จึงจากเธอไป พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด เชิญนั่ง
แม่พระเป็นผู้ที่มีส่วนร่วม ทำงานอย่างใกล้ชิด ในการไถ่บาปมนุษยชาติ ร่วมกับพระบุตรของพระนาง นี่เป็นความจริง ถ้าเราจะสังเกตดูจากพระวาจาของพระเป็นเจ้า อย่างน้อยสองบทที่เราได้รับฟังในวันนี้ เราจะเห็นเริ่มว่าการเริ่มต้น การทำงานด้วยความขยัน ด้วยความภาคเพียร ของแม่พระนั้น ได้เริ่มต้นตั้งแต่วินาทีแรก ที่รับทราบว่า พระแม่ จะได้เป็นมารดาของบุตรของพระเจ้า ตำแหน่งหน้าที่มาพร้อมกับภารกิจอันยิ่งใหญ่ หลังจากที่เทวดาได้จากแม่พระไปแล้ว แม่พระก็รีบ ไปเยี่ยมนางเอลิซาเบธ ซึ่ง ขณะนั้นแม่พระ ได้ตั้งครรภ์แล้ว พระเยซูคริสต์เจ้า ได้อยู่ในครรภ์ของแม่พระ ฉะนั้นการที่แม่พระนำ พระกุมาร ไปเยี่ยมนางเอลิซาเบธ ก็เป็นการบอกเล่าถึงเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ นำพระเยซูเจ้าไปอวยพรนักบุญยอห์นบัพติสตา ในเวลาเดียวกันก็เป็นการแสดงความชื่นชมยินดี กับญาติของเธอนางเอลิซาเบธ ซึ่งไม่มีลูก อยากจะมีลูกเหลือเกิน ขอแล้วขออีก และสุดท้ายเมื่อถึงอายุวัยชรามาก พระเป็นเจ้าก็ให้ ตั้งครรภ์ ความรู้สึกอับอาย ความรู้สึกอดสู ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา ก็ได้เปลี่ยนเป็นความชื่นชมยินดีอย่างหาที่สุดไม่ได้ สำหรับครอบครัวของเซคาริยาและนางเอลิซาเบธ และในบทอ่านที่สอง ที่ เรารับฟังจากหนังสือกิจการอัครสาวก หลังจากที่พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จสู่สวรรค์แล้ว บรรดาคริสตสาวกยัง ไม่มีขวัญเหลืออยู่ ยังกระจัดกระจายอยู่ ผู้ที่จะเป็นขวัญและกำลังใจเป็นแกนกลาง ของบรรดาคริสตสาวก ก็คือแม่พระอีกครั้งหนึ่ง ตราบใดที่แม่พระอยู่ บรรดาคริสตสาวก ยังสามารถที่จะรวมติดกันอยู่ได้ ชื่อทั้งสิบเอ็ดของบรรดาคริสตสาวกนั้นชัดเจน ว่าพวกเขาตั้งหน้าตั้งตาสวดภาวนา เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับ บรรดาผู้หญิงและพระนางมารี พระมารดาขององค์พระเยซูเจ้า พี่น้องครับ เราพี่น้องคริสตชน เรามีประเพณีปฏิบัติมีเรื่องราวที่สืบทอดกันมา ตลอดระยะเวลา สองพัน ปี ในการเข้ามาเกี่ยวข้องของแม่พระในชีวิตส่วนตัวของเราแต่ละคน และชีวิตของพระศาสนาจักรเป็นกลุ่มเป็นก้อน ไม่เป็นที่น่าสงสัยเลยว่าชีวิตของเราแต่ละคนในบางครั้งที่เกิดวิกฤต ตราบใดที่เรายังสวดบทวันทามารีอย่างสม่ำเสมอ ตราบใดที่ยังสวดบทสายประคำ อยู่เสมอ ในช่วงวิกฤตแห่งชีวิตเราจะรอดพ้น และที่สำคัญที่สุดคือ ในเวลาใกล้จะตาย เราจะพ้นจากปักนรกแน่นอน เพราะฉะนั้นในเดือนตุลาคมเป็นเดือนที่เราจะ ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง สวดภาวนาด้วยความเชื่อด้วยความศรัทธา เพื่อให้ ชีวิตของเรานั้นจะได้ปลอดภัย ปลอดภัยทั้งกายและใจ การเดินทางไปมาการดำเนินชีวิตของพวกเราทุกวันนี้ มีความไม่ปลอดภัยเยอะสูง ไม่ปลอดภัยทั้งเป็นโรค ไม่ปลอดภัยทั้งอุบัติเหตุ ประเทศไทยได้แชมป์ของเอเชีย ในการตายที่ถนน เป็นอันดับสามของโลก เพราะทุกวันนี้ก็แข่งให้มันแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น รถที่ออกมาแต่ละยี่ห้อแต่ละ คันนั้น มันใหญ่แล้วมันแรงขึ้น แล้วมันก็ถูกกับจริตของคนไทย พอขึ้นขับแล้วมันจะต้องแรง แต่หลายคนก็ขาดความชำนาญ หลายคนก็เป็นคนสติไม่ดีหลายคนก็ยังดื่มเหล้า และนี่ก็เป็นเหตุทำให้เราเป็นแชมป์ของเอเชีย ในการที่จะตายบนถนน แต่ละปีนั้นเราตายมากกว่าคนที่ไปรบที่สงคราม ไม่ว่าจะเป็นที่อิรักหรือที่ประเทศไหนก็ตาม แค่ ฉลองสงกรานต์ปีใหม่ครั้งเดียวเราก็ตายมากกว่าเข้ารบในสนามรบแล้ว อันตราย ทั้งฝ่ายกายและฝ่ายวิญญาณของเรานั้นเยอะมาก เพราะฉะนั้นพี่น้องคริสตชนครับถึงเวลาแล้วจริงๆที่เราจะต้องใช้ความเชื่อความศรัทธาต่อพระแม่มารีอาในการที่จะช่วยเรา แต่สามวันมานี้ก็ได้รับอีเมล จากพี่น้องคริสเตียนคนหนึ่งก็ เขาก็ถึงคาทอลิกทุกคนแหละ เขาก็ไม่ได้เจาะจงว่าจะถึงพระสังฆราช เขาก็เพียงแต่สงสัยว่าทำไม พวกคาทอลิก ไม่อ่านพระคัมภีร์ไม่เชื่อพระเยซูเจ้า ซึ่งเป็นพระบุตรแต่องค์เดียวผู้ที่บริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ ในโลกนี้ไม่มีใครเหมือนแล้ว ทำไมพวกคาทอลิกจึงเชื่อในบรรดานักบุญเชื่อในบรรดาแม่พระเชื่อพระสันตะปาปา ทำไมไม่เชื่อพระเยซูเจ้า นี่ก็เป็นเสียงสะท้อนหนึ่งจากคนที่ไม่เข้าใจ และเราเราเองเราก็ต้องระวังให้ดี การมีความศรัทธากับแม่พระนั้นถ้าเราจะสังเกตให้ดี แม่พระนำพระเยซูเจ้าไปด้วย งั้นการไถ่บาปนั้นจะไม่แยกจากกันโดยสิ้นเชิง ความศรัทธาในแม่พระต้องนำเรากลับไปสู่พระเยซูเจ้าเสมอเสมอ การสวดสายประคำถ้าพี่น้องจะสังเกตดูให้ดีแม้ว่าเราจะสวดสายประคำด้วยบทวันทามารี แต่ว่า ในทุกๆสิบเม็ด เราจะมีเม็ดพิเศษ เม็ดพิเศษนี้เราจะรำพึงถึง ชีวิตของพระเยซูคริสต์เจ้าตั้งแต่เกิดจน เสด็จสู่สวรรค์ ในสี่ภาคนั้น ชีวิตของพระเยซูเจ้าจะครบถ้วน นี่จึงเป็นสายประคำที่ถูกต้องสมบูรณ์ ถ้ามีเฉพาะวันทามารี คงจะเป็นสายประคำที่ไม่สมบูรณ์และไม่ใช่เป็นสายประคำของคาทอลิกเรา เพราะฉะนั้นพร้อมกับความเชื่อความศรัทธาสวดภาวนาถึงแม่พระช่วยเรา ก่อนอื่นช่วยเราให้มีความเชื่อมีความศรัทธาในพระเป็นเจ้าที่แท้จริง ขอพลังฤทธิ์อำนาจของพระเยซูจะได้ปกป้องเราพร้อมกับความขยันขันแข็งพร้อมกับน้ำจิตน้ำใจของแม่พระที่อยากจะช่วยเรา การเริ่มต้น ชื่อแม่พระแห่งสายประคำศักดิ์สิทธิ์ ถ้าไปย้อนดูในปีหนึ่งพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก่อนที่จะมีชื่อนี้ พระสันตะปาปา ได้ขอร้องให้บรรดาพี่น้องคริสตชน สวดขอต่อแม่พระเพื่อการรบทางทะเล ที่ทะเลเลปันโต ในปีคศหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคริสตชนกำลังสู้กับมุสลิม พวกตุรกี เป็นสงครามที่ยิ่งใหญ่ ถ้าแพ้ ก็มุสลิมจะครองโลก เพราะฉะนั้นพระสันตะปาปาเห็นความสำคัญยิ่งยวดของสงครามนี้ จึงขอให้ลูกๆของพระองค์ทั้งพระศาสนจักร ได้ช่วยกันสวดขอแม่พระให้รบชนะ และที่สุด สงครามที่ เลปันโตคริสตชน ก็สามารถที่จะเอาชนะ นั้นชื่อทางภาษาอังกฤษใช้คำว่า Holy Mary of Victory แม่พระศักดิ์สิทธิ์แห่งชัยชนะ และต่อมา พระสันตะปาปา ปีโอที่ห้า ก็ได้เชิญชวนพี่น้องคริสตชนจะได้สวดแล้วก็เผยแพร่ความศรัทธานี้ไปทั้งพระศาสนจักร